วางมือขวาคว่ำลงบนมือซ้ายนะ สังเกตตรงนี้ไว้นะสังเกตตรงเนี้ยตรงเนี้ย แล้วมองมาที่นี่มองมาตรงนี้เลย ดูดีๆว่าของเรามันมีอาการแบบนี้ไหมเนี่ยลำตัวยืดขึ้นอย่างเงี้ยมีไหม ของเรามีไหม แล้วก็เดี๋ยวมันตกลงมางี้มีหรือไม่มี
มีค่ะ
อีกสักพักมันก็ขึ้นไปงี้อีกมีไหม
มีค่ะ
อีกสักพักก็ตกลงมางี้อีกมีไหม
มีค่ะ
เดี๋ยวก็ขึ้นงี้อีก เห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นมันยืดขึ้นเห็นมันตกลงไหม
เห็น
เห็นหรือไม่เห็น
เห็นค่ะ
ดูดีๆมันขึ้นตอนหายใจเข้าหรือหายใจออก
หายใจเข้าค่ะ
มันลงตอนหายใจเข้าหรือหายใจออก
หายใจออกค่ะ
ขึ้นอีกเข้าหรือออก ลงอีกเข้าหรือออก
ออกค่ะ
รู้หรือยังลมเข้าลมออก ถ้าเห็นลำตัวยืดขึ้นก็ตรงกับการหายใจเข้าถ้าเห็นลำตัวตกลงก็ตรงกับการหายใจออก ทำให้เรารู้ลมหายใจเข้าออกรู้ไหม
รู้ค่ะ
ดูลมดูแบบนี้นะเห็นมันยืดขึ้นเห็นมันตกลงเนี่ยนั่งดูเนี่ย ตอนนี้เห็นลมเข้าออกไหม เห็นหรือไม่เห็น
เห็นค่ะ
ไปทำตรงนี้ให้ชำนาญ เดินจงกรมแล้วก็มานั่ง ลมหายใจเข้าออกสองอย่าง เข้าใจไหม เอาแล้วเอาตรงนี้พอวันนี้ ไปฝึกตรงนี้นะฝึกให้คล่องเดินให้ชำนาญก่อน เดินชำนาญแล้วก็โยมนั่งดูอย่างนี้นะ เอาละพอแล้วอ่ะ